แอบซุกลูกชายวัย 25 ปี เปิดตัวทายาท รุ่งสุริยา พาออกสื่อครั้งแรกหลังมีลูกเมียก่อนจะดัง หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง รุ่งสุริยาเปิดตัวลูกชายน้องคิว ลูกคนโตและภรรยาไก่ครั้งแรก พร้อมเผยสาเหตุที่ต้องปิดเรื่องครอบครัวไว้เป็นความลับต้องทนทุกข์ทรมาน 25 ปี โดยปัจจุบันรุ่งสุริยามีลูกถึง 3 คนด้วยกัน ตอนนั้นเจ้าของค่ายก็ไม่รู้กำลังเซ็นสัญญา ผมคิดหนักมากว่าจะบอกเขาดีหรือไม่บอกดี ตอนนั้นไม่รู้ว่าถ้าบอกว่ามีครอบครัวออกไปจะเป็นยังไง เหมือนเป็นกฎเขาที่ไม่สามารถบอกได้ไม่ว่าจะดาราหรือนักร้องย้อนไป 25 ปีก็บอกค่ายก่อนว่าเรามีครอบครัวเฉพาะค่ายเท่านั้น พอดังก็บอกใครไม่ได้ เราไม่ได้โทษใครเลย ตอนนั้นเป็นกฎกติกาเขา ถ้าบอกแล้วชื่อเสียงจะ drop ลง เราก็งงคาอยู่ในใจ แต่ก็ต้องยอมรับในตอนนั้นเขากลัวมีคนรู้ยังไงก็ต้องหลบๆซ่อนๆตลอด ปีแรกไม่ได้เจอเลย โทรคุยนานๆครั้ง ตอนนั้นเราก็อยู่บริษัทครอบครัวอยู่อีกที่ ผมอยู่ลาดพร้าว ครอบครัวอยู่ม.เกษตรไม่ไกล แต่ดูเหมือนไกลมาก ทำไมเรากลับไม่ได้ก็คาอยู่ในใจ แต่เป้าหมายและความฝันที่เราต้องดูแลครอบครัวหลายๆคนหลายๆชีวิต ต้องเดินหน้าต่อไป ปีแรกใช้โทรศัพท์นานๆครั้งไม่ได้เจอเลย ปีกว่าๆเขาเริ่มผ่อนคลายบริษัทเริ่มให้ที่บ้านไปหาเดือนละครั้ง แอบหาตอนกลางคืน ตอนนั้นลูก 3-4 ขวบเขากำลังเจริญเติบโตเราเลี้ยงเขามาตลอดตั้งแต่เด็กผมไกวเปลซักผ้าอ้อมขี่จักรยานไม่ได้มีเงินเยอะแยะฐานะยากจน ตัดสินใจเปิดวันนี้เพราะชีวิตไม่แน่นอน อยากอยู่เป็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตามาอยู่เป็นครอบครัวนานเกิน 15 ปีแล้ว ก็เพิ่งมาเปิดวันนี้ที่ตัดสินใจมาก็ก้ำกึ่ง แต่คิดในใจว่าชีวิตเราไม่แน่นอน เราอยากมีครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดวัดกันเลย หลายรายการก็ขอไปเป็นแขกรับเชิญ แต่ประจวบเหมาะอะไรไม่ทราบได้จังหวะวันนี้พอดี ด้วยน้องคิวเขาบอกว่ายังไม่พร้อมวันนี้เขาพร้อมเขายังเขินยังเกรงเขามีเลือดเราอยู่แหละกล้าแสดงออกแต่เกรงถามว่าเสียดายไหมไม่ได้ทำหน้าที่พ่อ 100% บางทีบางอย่างพอมาอยู่รวมกัน เราได้เห็นการเติบโตของเขาบางอย่างเราไม่ได้สอนเขาไม่ได้คลุกคลีเขามาก็รู้สึกขาดตรงนั้นไปสิ่งไหนขาดเราพยายามเติมให้เขาบางครั้งก็กลายเป็นพ่อแม่รังแกฉันตอนนี้เขาก็รู้แล้วเคยกอดบอกรักลูกตลอดตอนโตก็กอดด้านน้องคิวเผยว่าไม่เคยบอกว่าเป็นลูกใครตอนที่โตขึ้นมาหน่อยแม่พาไปเดินห้างเราไม่มีป๊าก็เด็กคนอื่นที่เขามีป๊าตอนแรกเราไม่รู้ตอนแรกแม่บอกป๊าเป็นนักร้องเราก็ไม่เข้าใจพอดูในทีวีพ่อดังนะแต่เขาไม่มีเวลามาเราก็ไม่เข้าใจหรอกทำไมป๊าไม่ว่างมาเจอเราเลยปีหนึ่งไม่คุยสักทีฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ